อืมโอเค เข้าสู่ช่วงถามและตอบนะคะ ในที่นี้อ่าโอเค เรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะคะคำถามแรก systematic error และ random error ต่างกันอย่างไรนะคะ เอาตรงนี้ก่อนเนาะ systematic error คืออะไร แน่นอนก็คือค่าความถูกต้อง ค่าความถูกต้องในที่นี้มาจากที่ไหน มาจากตัวเครื่องนะคะ วิธีการที่เขาจะได้มาในส่วนของ system ก็คือเขาจะใช้ในส่วนของถ้าเรามองในส่วนของการทำงานตาม ไอ เอส โอ แปดหกห้า เขาจะทำอยู่ทั้งหมด สิบ ซ้ำด้วยกันใช่ไหมคะ สิบ ซ้ำนี้นะคะ ทดสอบออกมานะคะ เราหาค่า mean ออกมาได้ แล้วไปลบ setting อีกทีหนึ่งนะคะ เราจะได้ error ออกมา error ตรงนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่า systematic error นะคะ random ก็คือ precision precision ก็คือความแม่นยำในการทำงาน มันเกิดจากการทำซ้ำของเรานะคะ ทั้งหมด สิบ ซ้ำด้วยกันนะคะ ก่อเกิดเป็นค่า random แล้วมีคำถามเพิ่มเติมตรงที่ว่า ค่าที่ได้เกิดจากการสอบเทียบหรือไม่ ถ้าเรานำไปเปดส่งสอบเทียบประจำปีนะคะ เราก็จะได้ค่านี้ออกมาค่ะ ตามความเป็นจริงนะคะว่า system เท่าไหร่ random เท่าไหร่นะคะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราย้อนกลับไปดูที่สเปคเครื่อง สเปคเครื่องบางแบรนด์จะโชว์ในส่วนของ systematic และ random ให้เราด้วยนะคะ นั่นคือการทดสอบเครื่องณสภาวะที่เขาทำงานทำการผลิตเครื่องขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้น สอง สองอ่า condition ตรงนี้แตกต่างกันในส่วนของ environment ในการทำงานนะคะ รวมไปถึงคนที่ทำอ่าเข้ามาร่วมในการทำการทดสอบด้วยนะคะ ในส่วนของ random error ส่วนใหญ่แน่นอนมันมาจาก user นะคะ เพราะมันคือ precision มันก็คือความแม่นยำ แม่นยำดีหรือไม่ดีแน่นอนมาจากฝีมือเราเป็นหลักนะคะ system มาจากเครื่องเป็นหลักนะคะ โอเค ไปต่อนะคะรบกวนอธิบายหลังจากใช้งาน micropipette แล้วควรจัดเก็บอย่างไรนะคะ หลังจากใช้งาน pipette เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามความเป็นจริงเนาะ pipette เนี่ยเราเนี่ยควรที่จะถอดเช็ดล้างทำความสะอาดเขานิดหนึ่งนะคะ เหตุผลทำไมถึงต้องบอกแบบนี้ด้วย สมมุติเรานึกภาพนะ ภายในห้องแลบของเรานะคะ มี user ทำงานหลายท่าน แล้วใช้ pipette ตัวเดียวร่วมกัน ในขณะเดียวกันท่าน A ทำงาน perfect ท่าน B ทำงานแต่อาจจะเผลอ เผลอในที่นี้ก็คืออาจจะทำสารนะคะ ไปสัมผัสโดนที่ปลาย sharp แต่ณที่มันสัมผัสณตรงนั้นนะคะ เราอาจจะมองไม่เห็นหรอกว่ามันมีการสัมผัสเกิดขึ้น หรือมีการกระเด็นเข้าไปเกิดขึ้น แล้วในขณะเดียวกันเราไม่ได้ใช้ทิปที่เป็น filter tip เข้ามาช่วยในการทำงาน มันอาจเกิดการ contaminate จากตัวปลาย sharp นะคะ ลงย้อนกลับไปที่ตัวอย่างของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถอด pipette มาเช็ดล้างทำความสะอาดได้จะดีมากเลยค่ะ มันก็จะมีรูปแบบที่จะต้องใช้ tool กับรูปแบบที่ไม่ต้องใช้ tool ในการแกะเครื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูตัวเครื่องเรานิดนึงนะคะว่า เวลาที่เราซื้อเครื่องเข้ามานะคะเขามี tool มาให้หรือเปล่า ถ้ามี tool มาให้เก็บรักษาตัวนี้ไว้ดีๆนะคะ แล้วฝึกแกะเครื่องทำความสะอาดนิดนึงนะคะ หลังจากทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วปุ๊บ แน่นอนบางท่านก็เอาไป autoclave บางท่านก็แค่ clean แอลกอฮอล์ก็โอเคแล้วค่ะ ในความเป็นจริงในตรงนี้นะคะ มันจะมี part สอง part ที่น่าสนใจของตัวเครื่อง มันจะเป็น part body ด้านบน กับ part ที่เป็นส่วนของตัว shaft ด้านล่างทำความสะอาดแค่ส่วนของตัว shaft ด้านล่างอย่างเดียวก็พอค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ประกอบเครื่องกลับให้เรียบร้อยนะคะ และหมุนปรับในส่วนของการทำงาน สมมติ pipette ตัวนี้เป็นไซส์ สองร้อย สองร้อย ไมโครลิตร เราใช้งานปรับมาที่ ยี่สิบ หลังจากเสร็จที่ ยี่สิบ ไมโครลิตร ให้หมุนปรับกลับไปที่ nominal volume nominal volume ก็คือ max สูงสุดของเครื่องนะคะ เพื่ออะไร เพื่อยืดอายุการทำงานของตัวสปริงภายในนะคะ ปรับให้มันอยู่ที่ nominal หลังจากนั้นนำไปแขวนเก็บไว้ที่ stand ค่ะ พยายามนะคะ อย่าไปวางไว้กับตัวพื้นโต๊ะเป็นแนวระนาบนะคะ หรือไปเก็บเอาไว้ในเก๊ะ เพราะพวกนี้เนี่ยบางครั้งนะคะ หนึ่ง นึกภาพนะ ถ้าเราไม่ได้ทำความสะอาดเครื่อง แล้วเรานำเครื่องไปวางนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันก็จะมีไอสารระเหยที่มันตกค้างอยู่ข้างในนะคะ หรือมีการ contaminate เกิดขึ้นอยู่ข้างในเนี่ย ไปเกิดปฏิกิริยากับโครงสร้างภายในตัวเครื่อง หัวใจสำคัญของตัวเครื่องเลยคือ piston ถ้า piston พังนี่ก็ต้องเปลี่ยนนะคะ ราคาก็ประมาณ สองสามพัน เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เทียบได้กับครึ่งหนึ่งของตัวเครื่อง pipette แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆของเราค่ะ ความถี่ในการทวนสอบระหว่างใช้งานมีความถี่แนะนำไหมครับ โอเค ลักษณะของการทวนสอบในการทำงานตรงนี้นะคะ ตามความเป็นจริงแรกแรกเริ่มเนี่ย เราต้องจำกัด pipette เรานิดนึงนะ ว่า pipette ตัวไหนมีปัจจัยความเสี่ยงสูง ถ้ามีปัจจัยความเสี่ยงสูง แล้วเราทำงานกับเขาทุกวัน อยากให้ทุกท่านได้เริ่มทดลองทุกวันไปเลยก่อน เหตุผลทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะเราไม่รู้นะว่าที่เราใช้งานอยู่ทุกวันนี้มันเป็นมันเป็นมันเป็นยังไงเนาะ ครั้งแรกทดสอบก่อน ถ้าค่าดีขยับวันที่สอง วันที่สอง วันที่สาม โอเคปุ๊บ ค่อยขยับให้มันขยายออกไปทุกๆเจ็ด เจ็ดวัน ค่อยขยับออกไปทุกๆสอง week แล้วค่อยขยับออกไปทุกๆเดือน ถ้าค่ามันยังดีอยู่ เพราะอย่าลืมว่าค่าที่เราทดสอบเนี่ย มันไม่ได้ดูแค่ในส่วนของ system มันดูในส่วนของ random ด้วย ถ้า random ดี นั่นหมายความว่ามันก็เหมือนกับว่าฝีมือในการทำงานของเราเนี่ยมันดีเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะช่วยในการพิสูจการทำงานของเราไปในตัวด้วยค่ะ แล้วค่อยๆขยับออกมาค่ะ ลองเลือกในส่วนของตัว pipette ที่มีปัจจัยความเสี่ยงสูงวันนี้มาลองทำงานก่อนก็ได้นะคะ pipette หากสอบเทียบแล้ว error เกิดจากเกณฑ์การ เกิดจากเกณฑ์ที่ยอมรับได้ สามารถปรับแต่งได้ไหมคะ หรือต้องซื้อใหม่ ปรับแต่งเครื่องได้ แต่การปรับแต่งเครื่องได้ต้องขึ้นอยู่กับ หนึ่ง pipette ที่ซื้อมานะคะ สมมติมีแบรนด์ A กับแบรนด์ B แบรนด์ A ซื้อกับบริษัท A แบรนด์ B ซื้อกับบริษัท B แบรนด์ A ซื้อบริษัท A บริษัท A มีห้อง lab cal สามารถ adjust เครื่องให้กับคุณได้ ให้ส่งเครื่องตัวนี้กลับไป calibrate กับแบรนด์ A นะคะ แต่ถ้าในขณะเดียวกันซื้อแบรนด์ A มาแล้ว ส่งไปที่บริษัท B แต่บริษัท B ไม่สามารถ adjust เครื่องของเราได้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเขาก็จะรายงานผลตามจริงนะคะ ให้กับเราว่าโอเค pipette ที่คุณ calibrate เนี่ยรายงานผลออกมาเป็นตามนี้นะ เขาจะรายงานผลตามจริง แล้วก็ส่งคืนให้กับเราเมื่อมันผ่านตามเกณฑ์ ไอ เอส โอ แปดหกห้าห้า ตามเกณฑ์มาตรฐานห้องแลบนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ตัว error ที่เราได้รับเนี่ยมันก็จะค่อยๆนะคะ มันมันจะโตขึ้นทุกปีเอางี้ดีกว่า เพราะฉะนั้นใบ cert ที่เราได้กลับมาเนี่ยสำคัญนะ เราต้องดู certificate ให้ให้ถูกต้องให้เป็นนะคะ ว่า cert ที่ได้กลับมาวันนี้ error ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้หรือไม่นะคะ เกณฑ์ห้องแลบเขาจะเป็นเกณฑ์ของเขา เกณฑ์ของเราก็คือเกณฑ์ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมามาดูกันนิดนึงนะคะ แล้วก่อนที่เราจะส่ง calibrate เราอาจจะบอกเขานิดนึงก็ได้ค่ะว่าเกณฑ์การยอมรับของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ส่งไปให้เขา แล้วก็สอบถามเขาด้วยว่า adjust เครื่องให้เราได้ไหมนะคะ ก่อนที่จะส่งไป เกณฑ์การยอมรับของ pipette ที่เราใช้คำนวณมาจากอะไรบ้างคะอืมทำไมถึงเลือกอันนี้ขึ้นมา เพราะเมื่อสักครู่เราก็ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ว่า ขอย้อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกณฑ์การยอมรับของ pipette ที่เราใช้คำนวณมาจากอะไรบ้างคะ เกณฑ์การยอมรับมาจากการที่ user เป็นผู้เซตเกณฑ์การยอมรับขึ้นมานะคะ เกณฑ์การยอมรับตรงนี้จะบวกลบมากน้อยแค่ไหน แน่นอนขึ้นอยู่กับ method ที่เรานำมา reference ในการทำงานนะคะ และแน่นอนว่า method ตรงนี้มันจะต้องไม่ไปกระทบ หมายถึงเกณฑ์การยอมรับตรงนี้ มันจะต้องไม่มีผลกระทบกับงานของเรา แต่เกณฑ์ที่จะสร้างขึ้นมาก็จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ uncertainty นะคะ uncertainty คืออะไร มันก็คือค่าความไม่แน่นอนในการทำงาน ภายใต้คำว่าความไม่แน่นอนเนี่ยมันมีหลายค่า มันคือการรวมค่ากันระหว่าง system และ random แต่ part ใหญ่สุดใน uncertainty ก็คือ random นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย random random ในที่นี้นะคะ มันจึงเป็นมันจึงเป็น part สำคัญที่ทำให้ผลของค่า uncertainty มันโตได้ ทีนี้ถามว่ามันมีค่าอะไรอีก ถ้าเราย้อนกลับไป โอ้โห ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ ความชื้นนะคะ หรือแม้กระทั่งค่า uncertainty ของอุปกรณ์เครื่องมือที่นำมาใช้ในการ calibrate ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องชั่งเองนะคะ เขาก็จะมีค่า uncertainty ซึ่งนั่นคือ part ที่จะมารวมกลายเป็น part ใหญ่ในส่วนของ uncer ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องมานั่งดูกันอีกทีนึง ซึ่งแน่นอนถ้าถึงตรงนี้ถ้าหลาย ๆ ท่านสนใจนะคะ อย่างอย่างที่เราได้แจ้งไปลองลองอส่งข้อมูลกลับมาให้น้องสุนธยาของเราก็ได้ค่ะ แล้วลองบอกเกณฑ์ของท่านคร่าวๆกับเราก็ได้ แล้วให้น้องลองอลองส่งให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ ที่ดูแลท่านอยู่ณวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาจะช่วยคำนวณให้กับท่านได้นะคะ ว่า pipette ที่มีอยู่ณวันนี้เนี่ยสามารถใช้งานภายใต้เกณฑ์การยอมรับของเราได้อยู่หรือไม่นะคะ แล้วต้องปรับไปใช้ณช่วง range ไหนหรือไม่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าคร่าวๆวันนี้นะคะ สมมุติคุณบอกว่าต้องการปล่อยปริมาตรที่ร้อยหยิบร้อยไมโครลิตรมาใช้งานได้เลยค่ะ ต้องการปล่อยที่ สองร้อย ก็หยิบ พี สองร้อย มาใช้งาน อย่างนี้ก็ safe แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันไปใช้ที่ max เครื่องพอดีนะคะ การปรับปริมาตรของตัวเครื่องปิเปตที่ระบุปริมาตรโดยตัวเลขการหมุนกลับไปกลับมามีผลเสีย ต่อตัวปิเปตไหมครับ โอเค คือเมื่อสักครู่นี้เราโชว์ในส่วนของวิดีโอในการปรับปริมาตรอ๋อโอเคหมดละขออนุญาตตอบคำถามนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เป็นคำถามสุดท้าย <laughs> โอเค ก็คือวิธีการนะคะ เมื่อสักครู่ที่วิดีโอโชว์ก็คือสมมติปิเปตตัวนี้เป็นไซส์สองร้อย แล้วตอนนี้ค่ามันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วเราบอกว่าเราต้องการทำงานที่สองร้อย ให้หมุนปรับไปที่ สองศูนย์ศูนย์ นะคะ ก็คือที่ สองร้อย แล้วให้มันเกินไปหนึ่งในสาม มันจะเป็น สองศูนย์สาม แล้วค่อยหมุนย้อนกลับมากลายเป็น สองศูนย์ศูนย์ นะคะ อันนี้จะช่วยให้เราได้ปริมาตรที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าในขณะเดียวกันจาก สองร้อย ต้องการหมุนไปใช้งานที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หมุนกลับไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พอถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ให้ล็อกที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พอดีเป๊ะค่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ แน่นอนว่าเวลาที่เราหมุนเพิ่มปริมาตรเนี่ย มันเป็นลักษณะของการทวนเข็ม มันเป็นการย้อนนะคะ แรงโน้มถ่วง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นลักษณะของการฝืนฟันเฟืองนะคะ เราก็ควรที่จะปรับให้มันเกินก่อนแล้วค่อยถอยย้อนกลับนะคะ ถามว่าหมุนไปหมุนมามีผลเสียไหม แน่นอนค่ะ มันก็จะทำให้ฟันเฟืองเนี่ยสึกสึกได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าฟันเฟืองมันมันก็จะมีฟันเฟืองหลากหลายเนาะ มันจะมีทั้งที่เป็นแบบหมุนแล้วลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดกับหมุนแล้วดังแกะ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 ไอ้แกะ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 บางครั้งมันอาจจะมีการฝืนแก๊กแก๊กอยู่ข้างในนะคะ มันก็จะทำให้มันมันขบกันไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะพังได้นะคะ เราจะเหลือคำถาม อีกสักประมาณ สี่คำถามด้วยกันนะคะ ที่จะมาตอบคำถามเพิ่มเติมให้กับพวกเราทุกๆคนนะคะ ข้อที่หนึ่ง พูดถึงกรณีค่า error เกิน tolerance ที่กำหนดไว้นิดหน่อย สามารถยอมรับหรือใช้งานได้หรือไม่ อันนี้ตอบเลยนะคะว่ารับไม่ได้นะคะ ถ้าไม่ได้แก้ไขอย่างไร วิธีการก็คือเราสามารถที่จะแจ้งเกณฑ์การยอมรับของเรานะคะ ให้กับห้อง lab calibrate ได้นะคะ เพื่อให้เขาเพื่อให้เขานะคะ ช่วยทำการ adjust ค่าของเครื่องนะคะ ให้กลับมาอยู่ภายใต้เกณฑ์การยอมรับของเรา อย่างนี้ก็สามารถทำได้นะคะ ข้อต่อมา มีหลักการตั้งค่า tolerance อย่างไรคะ จากที่เราได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ที่ว่า tolerance เนี่ย เวลาเราจะตั้งขึ้นมานะคะ เราจะต้องตั้งค่า tolerance ที่มากกว่าหรือเท่ากับค่า uncertainty นะคะ เพราะ uncertainty มันคือ maximum error มันคือ error สูงสุดของตัวเครื่องนะคะ มันคือการรวม ทุกพจน์เลยในส่วนของค่า error นะคะ ให้นำค่านี้มานะคะ แล้วอันแล้วหลังจากนั้นปุ๊บ เกณฑ์ที่เราเซตเนี่ย มันก็ควรที่จะไม่กระทบกับงานด้วยนะคะ ก็คือมีสองส่วนที่ที่เป็นหัวใจหลักเลยค่ะ คือหนึ่งแน่นอนต้องไม่กระทบกับงาน สอง ก็คือต้องตั้งให้มันมากกว่า uncertainty นะคะ หรือเท่ากับนะคะ ข้อต่อมา multi channel ค่ะ multi micro pipette เนี่ยต้องเช็คอย่างไร multi channel นะคะ แน่นอนมันในท้องตลาดวันนี้มันก็จะมีทั้ง แปด channel สิบสอง channel เนาะ แต่ละช่องเวลาเราทดสอบนะคะ เวลาที่เราใช้เครื่อง อี วี เอ พี เนี่ย มันก็จะมีแค่ ช่องเดียว เพราะฉะนั้นเวลาทดสอบทดสอบทีละช่องค่ะ ทดสอบนะคะทีละช่องเลยมี สิบสอง ช่องก็ต้องทดสอบทีละช่องไปเลย สิบสอง ช่องค่ะ สมมติช่องที่ หนึ่ง ทดสอบ สิบ ซ้ำนะคะ เอา สิบ ซ้ำของช่องที่ หนึ่ง มาคำนวณนะคะ ในส่วนของ accuracy และ precision เปรียบเทียบได้กับ pipette หนึ่งตัวเลยค่ะ ช่องที่ สอง ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เปรียบเทียบได้กับ pipette ตัวที่สองนะคะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ทีนี้เกณฑ์การยอมรับถ้าสมมุติเราบอกว่าถ้าเป็น multi channel เวลาเราใช้เกณฑ์การยอมรับแล้วเราบอกว่าเราใช้ตาม ไอ เอส โอ แปดหกห้า นะคะ ในช่องของ ไอ เอส โอ แปดหกห้า เนี่ยให้นำค่าตรงนั้นไปคูณ สอง นะคะ อันนั้นเป็นหลักเกณฑ์ของ ไอ เอส โอ แปดหกห้า นะคะ ถ้าเป็น multi channel ต้องคูณ สอง เข้าไปนะคะ แล้วเกณฑ์มันก็จะกว้างขยายเพิ่มขึ้นนะคะ ข้อสุดท้าย เอ็ม พี อี เดี๋ยวสักครู่นะคะ หลังจากได้รับใบ certificate เราต้องนำมาวิเคราะห์ผลการทดสอบ โดยคิด uncertainty บวกลบกับค่า error ตรงนี้ต้องน้อยกว่านะคะ เอ็ม พี อี ต้องน้อยกว่า เอ็ม พี อี เอ็ม พี อี นี้เราอ้างอิง ไอ เอส โอ แปดหกห้า ถูกต้องใช่ไหมคะ โอเค เอาเอาคำถามหลังก่อน เอ็ม พี อี ถ้าเราบอกว่าเราจะอ้างอิงตาม ไอ เอส โอ แปดหกห้า สามารถใช้ใช้ได้ไหม ใช้ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้คือมาตรฐานสากลเนาะ ถ้าสมมติเราจะใช้ ไอ เอส โอ แปดหกห้า ใช้ ไอ เอส โอ แปดหกห้า ไปเลยค่ะ ทีนี้ย้อนกลับมานิดนึงเวลาที่เราจะไป compare สมมุติเราได้ใบ certificate มาในใบ cert มันจะโชว์ในส่วนของ systematic แล้วก็ random ถ้าเราจะเอาค่า systematic error ที่ได้ไป compare แยกต่างหากในกับช่อง systematic error ในตาราง เอ็ม พี อี ไอ เอส โอ แปดหกห้า นะคะ ก็ compare แยกอย่างนี้กันได้เลยค่ะ random ก็คือ compare กับ random นะคะ system compare กับ system แต่ถ้าบางท่านบอกว่า เอ๊ะ ฉันอยากได้เอา uncert ไปรวมกับ system และเอาไป compare กับค่า system ในตาราง ไอ เอส โอ แปดหกห้า อย่างนี้ได้ไหม ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเกณฑ์นะคะ เกณฑ์การยอมรับของอ่าโทษค่ะ เกณฑ์มาตรฐานของแต่ละหน่วยงานด้วยนะคะ ว่าเซตเกณฑ์มาตรฐานตรงนี้ของตัวเองไว้ว่าอย่างไรนะคะ แต่ค่า random random เนี่ยเราไม่ได้อ่าเราไม่ได้แนะนำให้เอา random ไปรวมกับ uncert แล้วไป compare กับช่อง random อย่างนี้ไม่ใช่นะคะ เหตุผลทำไมถึงไม่สามารถเอา uncert เนี่ยไปรวมกับในส่วนของ random แล้วไป compare กับช่อง random ของตาราง ไอ เอส โอ แปดหกห้า ได้เป็นเพราะว่า random เนี่ยมันคือพจน์หนึ่งในค่า uncertainty อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเอา random ไปรวมกับ uncert แล้วไป compare กับตาราง ไอ เอส โอ แปดหกห้า ห้า ในช่อง random อีกทีนึงเนี่ยมันเหมือนเป็นการเพิ่มเพิ่มพจน์ error นะคะ บวกบวก up ขึ้นไปอีกนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย uncert มันมันมีมันมีอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของ random นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องเอาค่า uncert นะคะ ไปรวมกับ random ให้นำค่า random นะคะที่ได้ไป compare กับ random ได้เลยนะคะโอเค อันนี้ก็จะหมดคำถามของทุกๆท่านแล้วนะคะ จากที่เรารวบรวมมาทั้งหมดก็จบสำหรับเท่านี้ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ในณที่นี้นะคะที่ทุกท่านให้ความสนใจ ในการเข้าร่วม webinar ของเรานะคะ ในส่วนของหัวข้ออาการเลือกใช้งานปิเปตและการตรวจสอบปริมาตรที่ถูกต้องนะคะ ครั้งหน้านะคะมันจะมี webinar เกี่ยวกับการอ่านค่า Certificate และเทคนิคการใช้งานปิเปตนะคะที่ถูกต้อง แน่นอนปิเปตเนี่ยมันต้องมีเทคนิคในการทำงานนะคะ เพื่อช่วยลด Error จากการทำงาน เรารู้แล้วว่าเราจะเลือกใช้งานปิเปตแบบไหนนะคะ เราก็ต้องไปเรียนรู้อีกว่าเทคนิคในการทำงานเนี่ยต้องทำงานยังไงนะคะ เพื่อลด Error จากตรงนั้นอีกนะคะ ในส่วนของตัว Human Error โอเค ก็ฝากเอาไว้จะมีเกิดขึ้นนะคะในช่วง November ค่ะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมาก ๆ ค่ะ